สวัสดีสิบแปดล้านดวงตาสิบแปดล้านดวงใจนะคะสวัสดีค่ะพี่ทิพย์ เมื่อกี้นี้ล่องขึ้นแล้ว เมื่อกี้นี้ขึ้นเมื่อกี้นี้ขึ้นน่ะที่นี่คิดว่ามันเป็นคลิปที่ไลฟ์สดที่ไม่มีคุณภาพ ภาพมันก็จะเบลอแล้วก็ เอ่อเสียงก็ไม่มีนะคะ ก็เลยคิดว่า ไลฟ์สดเมื่อกี้นี่ที่ออกจากที่ทำงานมานะจ๊ะ มันจะมีปัญหาน้องอู้ <laughs> น้องอู้สวัสดีจ้า เห็นเบอร์ค่ะไม่มีเสียงมาใหม่ <laughs> มันเป็นอะไรเฮ้ยแสดงว่าตอนที่ว่าเอ็งขึ้น แสดงว่าตอนที่เอ็งขึ้นน่ะมัน โทรศัพท์มันล่มเนาะจริงๆแล้วโทรศัพท์อันนี้ซื้อใหม่เด้ เป็นเครื่องใหม่แสดงว่า มันตะกุตะกะมันมันล่มแล้วมันก็ไม่มีคุณภาพเนาะแปลกจังเลยอะ สงสัยคลิปนี้จะไม่ไม่ได้แล้วแหละ แสดงว่าช่องภาเปียจะต้อง ช่องภาเปียจะต้องไอ้นี่นะ จะต้องขึ้นแบบว่า อยู่นิ่งๆอ่ะ นิ่งๆ ถ้าว่าโทรศัพท์ล่มหรือเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว มันจะไม่มีคุณภาพเลยเนาะ ดูสิ โอ้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตั้งขาก่อนตั้งขาก่อน ตอนนี้คงได้ยินเสียงแล้วเนาะจ้ะ เอ่อ ต้องไปตั้งค่า เออแปลกอันอันอันช่อง อันช่องภาเปียเวลาขึ้นไลฟ์สดเราเราจะไปกดไอตัวที่ว่าเราจะแชร์ไปในคลิปสั้นน่ะของภาเปียมันจะไปเข้าแต่คลิปช็อตนะคะไม่ใช่ในในในที่ห้านาทีไม่ใช่เลยเนาะ อันนี้เหมือนมีชัดเนาะจ้ะ ชัดไหมจ้ะ ชัดไหมเอ่ย ได้ยินเสียงอยู่เนาะจ้ะ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงตานะคะกับสิบสองไลค์นะคะ ขอบคุณ เอ ไอ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีลมบ่นเลยจ้ะ เพราะว่าแสดงว่าภาเปียจะต้องขึ้น แบบต้องนั่งนิ่งๆเนาะ น้องก็เคย อ๋อ น้องอู้ก็เคย แต่กี้หมุนหมุนแล้วเบอร์ใช่ไหมน้องอู้ จี้ไม่ขึ้นหน้าแล้วจ้ะ เพราะว่าเอ็งขึ้นเมื่อกี้นี่ เอ็งก็พูดอยู่คนเดียวเนาะ พูดจัง พูดจัง พูดอยู่คนเดียวนะ จริงๆแล้วเอ็งไม่ไม่รู้เนาะ เพราะเอ็งไม่ได้ ไม่ได้ จี้ไม่ขึ้นหน้าแล้วจ้ะ เพราะว่า โอ้ คุณมัตซีศรีสยามสวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้ขึ้น นางพูดอยู่คนเดียวจ้ะ คุณอ้ำทักทายคุณมัตซีนะคะ คุณวานขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ ขอบคุณน้องอู้นะคะ มาสองรอบเลย เมื่อกี้นี่ก็เนาะ เมื่อกี้นี่เนาะพูดอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลย แปลกจังเลย เดี๋ยวจะลองใหม่ เดี๋ยวจะลองใหม่ แสดงว่าเราขึ้น เราขึ้นเอ่อไลฟ์สดแล้วเราทำโทรศัพท์ล่ม แล้วก็เคลื่อนไหวก็ มีอยู่เฉยเนาะ มันเลย มันเลย ทำให้เสียระบบไปเลย เนาะ คุณอ้ามขอบคุณนะคะ ไม่น่าเลยอ่ะ ที่นี่ก็ได้จะได้รู้แล้วว่าต่อไปคงจะ คงจะ เอ่อ คงจะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ นั่งในรถไม่ได้นะ มันเสียระบบเลย ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ขอบ